สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ผม มาอยู่ โครงการสร้างเขื่อนนะครับ ลำพะยา หนึ่งพันสองร้อย ไร่นะครับเนื้อที่ ที่ใช้สอย อันนี้เป็นทีมงานทางฝั่งของจินนาวรนะครับอ่านี่ก็บุก งานร่องแกนอยู่ครับตอนนี้ อ่านี่ก็เป็นจินาวรวิ่งฝั่งนี้หมดเลยอีกฝั่งด้านข้าง ที่ผมถ่ายคลิปอ่าลง เมื่อวานนะครับ เมื่อวานซืน ก็เป็นทางทีมงานของข้างนอกครับขอมาวิ่งนะครับ อืมโอ้โห อ่านี่ตีนแกะอีกคันหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับอ่าเมื่อกี้ฝั่งนึงรอกับ รถบดอยู่ฝั่งนู้น อ่าฮีโดแม็กตัก ทรายนะครับน่าจะเป็นทรายนะครับฝั่งนู้น อันนี้ก็ให้แคทนะครับ สามสองศูนย์ดีตักดินแดง อืมอ่าโอเคเดี๋ยวอัปเดตอ่าแค่นี้ก่อนนะครับ อืมตอนนี้ก็กำลังเร่งงานอยู่นะครับส่วนแกนที่หนึ่งนะครับ คุยกับคนขับแกดเดอร์นะเมื่อกี้ เร่งงานนะครับตอนนี้ อืม อันนี้เป็นวันหยุดยาวนะครับอ่ะเดี๋ยวว่าคนงานเราไม่หยุดนะครับทำงานกันนะครับ ตอนนี้เริ่มทำการบดแล้วนะครับโดยรถตีนแกะนะครับ อันนี้แปดหนึ่งสี่นะครับ ก็ใส่ทรายอ่ะไม่รู้ทรายอะไรนะน่าจะปนกับ ซีเมนต์หรือว่า ส่วนผสมอะไรสักอย่างหนึ่งนะอ่ะเทลงไป ก็เอาดินแดงกลบอีกทีหนึ่ง บดอัด อืม อ่ะก็เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะไปด้านหลังนิดนึงเห็นคนงานบอกว่า แกกำลังจะทำการระเบิดนะครับ หินเพื่อจะมาเอาไว้เรียงแบบนี้นะครับ ด้านหลังนู้นเป็นหิน หน้าผาเยอะนะครับสไตล์แบบนั้นเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูมี สามสองสาม จี ซี ตัวเบอร์หกสิบสามอยู่คันหนึ่งนะ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ